ครับสำหรับวันนี้ก็จะมา สาธิตวิธีแก้ปัญหา Photoshop นะครับ ไม่สามารถบันทึกได้นะครับ แรกก็ไปที่ เราจะลองบันทึกดูก่อนนะครับ ไปที่เมนูไฟล์แล้วเลือกที่ Save As นะครับ ดูว่าจะ สามารถบันทึกได้หรือไม่นะครับ ก็ตั้งชื่อเข้าไปครับ เราต้องการเซฟเป็นไฟล์ PDF หรือเป็นไฟล์ JPEG ก็ได้นะครับ รอสักครู่นะครับ ระบบกำลังประมวลผลอยู่ ไฟล์มันค่อนข้างใหญ่นะครับ นะครับมันขึ้นว่า disk are full นะครับ could not save as นะครับ แล้วก็ because the scratch disks are full หมายความว่าอาจจะเป็น hard disk เต็ม วิธีการแก้ปัญหาคือไปที่เมนู edit นะครับ แล้วก็เลือกที่ preference นะครับ แล้วก็เลือกที่ general นะครับ จากนั้นก็เลือกที่ scratch disk นะครับ ตรงนี้ให้ติ๊กถูกทั้ง3ไดรฟ์นะครับ ไดรฟ์ที่เราไม่ได้เลือกไว้แล้วก็ติ๊กนะครับ จากนั้นลองดูนะครับ มาตั้งชื่ออีกหนึ่งครั้ง ครับผมจากนั้นก็กดที่ปุ่ม Save ครับ เราดูว่าจะได้หรือไม่นะครับ ครับเพียงเท่านี้ก็จะสามารถเซฟได้นะครับ เดี๋ยวลองดู เป็นไฟล์ JPEG บ้างครับ ครับเพียงเท่านี้ก็จะสามารถแก้ไขปัญหา Photoshop ไม่สามารถบันทึกได้แล้วนะครับ สามารถทำตามได้ง่ายๆ เพียงเท่านี้ครับผม